ใน EP นี้เนี่ย เราจะพาทุกคนไปโหนสลิงที่น้ำตกตาดฟานแบบ real สุดๆ เหมือนไปเล่นเองจริงๆ ส่วนสลิงที่เราโหน ใครๆก็บอกว่ามันมีทั้งหมด 4 เส้น แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันมี 5 เส้น แล้วมันก็ทั้งสูง ทั้งสวย แล้วก็ทั้งเหนื่อยไปพร้อมๆกัน และมันคุ้มค่ามากครับ
ทุกคนคือเราอ่ะถามเขาว่า ถ้าเราจะเล่น ที่นอนเปหรือว่าดื่มกาแฟอย่างเงี้ยด้วยแบบ ราคามันเท่าไหร่แต่เขาบอกว่าวันเนี้ยมันเล่นไม่ได้ เนื่องด้วยจากแบบสภาพอากาศอะไรแบบนี้เนาะมันก็คือจะได้เล่นแค่ซิปไลน์อย่างเดียวแล้วก็การจ่ายตังค์นะคือถ้าคือสามารถจ่ายได้ทั้งแบบว่าเป็นเงินไทยเป็นเงินกีบแล้วก็สามารถโอนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เหมือนเขาอยากได้แบบเป็นเงินสดมากกว่าเนาะแล้วก็ถ้าเกิดแบบว่าจ่ายตังค์แล้วอะก็จะได้ตั๋วมาหน้าตาประมาณนี้ นะครับซึ่งมันก็จะระบุเวลาเล่นไว้เลยว่าเรา ระบุเป็นวันที่ว่าเป็นวันที่8 เดือน 10นะครับ ซึ่งเราได้ตั๋วมาแล้วก็คือคนละ 1,350 บาทเนาะรวมถ่ายวิดีโอด้วย นะครับ ก็ ตอนนี้นะคือ เขาก็จะเริ่มแบบว่าใส่ชุดกันแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีซ้อมก่อนซ้อมก็จะอยู่ตรงนู้นแล้วก็ เส้นสลิงจริงๆก็คือจะเป็นทางลงไป ที่อยู่ข้างร้านกาแฟนะจะมีทางลงไปแล้วก็เป็นเส้นสลิงยาวไปนู่นนะครับแต่คือตอนนี้ทุกคนหมอกมันเยอะมากแบบเรากลัวว่ามันจะแบบ ไม่เห็นอะไรอ่ะ
ฝนรู้ว่าเราจะเล่นเลยตกให้
ทำไมอ่ะ
เอ้า
แล้ว
พิเศษต่างคนอื่นไง
อ้าว
จะไล่มีฝนด้วย
อันนี้คือพิเศษเหรอ แล้วมันจะเห็นปะเนี่ย ฝั่งนู้นคือไหลไปมันจะเห็นแถบ
เวลาที่เราไปเราจะส่งเจ้าหน้าที่ไปก่อนคนหนึ่งเนาะเพื่อความปลอดภัยแต่ว่าเขาต้องไปรอรับเราเลยแล้วก็ ถ้าเห็นน้ำตกหรือไม่เห็นก็จะบอกเรา ว่าการเปลี่ยนที่เดินใส่หมวกที่เรา ใช่ครับ
ทุกคนตอนนี้เราใส่ชุดแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวใส่หมวก
ตัวฉีกยัง
ตั๋วยัง
ขอตัว
แล้วโทรศัพท์ที่เขาถ่ายวิดีโอให้
ไม่มือถือค้า
แล้ว
ไปข้างล่างค่อยเอาให้
คือเขาจะเก็บไปให้ยาว
ใช่เขาจะถือให้เรา
โอ้ยลบฝนก่อน ฝนตก
เดี๋ยวจะอธิบาย
ทุกคนคือตอนนี้นะ คือชุดพร้อมแล้วแต่ว่า สภาพอากาศไม่พร้อมเลยทุกคนฝนมันตก
และ เวลาที่เราจะไปให้นั่งลงให้เต็มที่ให้อุปกรณ์เรารับน้ำหนักทั้งหมด
อ่า
ทิ้งน้ำหนักให้ที่อุปกรณ์เราแล้วมือขวาจับเชือกมือซ้ายวางข้างบน ข้างบนแค่ประคองไว้ข้างหน้าคือไปข้างหลังคือเบรก เวลาที่เราจะเบรกสไลด์มาแล้วกดลงโอเคเนาะ
อ่า
คือไปข้างหลังคือเบรกได้เวลาที่เราจะเบรกสไลด์แค่มือเรามาแล้วกดลง เวลาที่เราไปจะมีเจ้าหน้าที่รอรับอีกฝั่งเขาจะให้สัญญาณกับเราสองสัญญาณสัญญาณหนึ่ง
สไลด์นะสไลด์
เบรกไอ้เนี้ยเบรกเบรกที่เบรกสไลด์มือมาแล้วกดลง
ดูอย่างนี้นะอย่างนี้ ดูเบรกเบรก
ได้สัญญาณที่สองคือไม่ต้องเบรกสัญญาณแบบนี้ไม่ต้องเบรกนะสามารถจับที่เดิม หรือปล่อยมือได้ข้อห้ามของเรามีข้อห้ามห้ามให้มือโลนสายสลิงตอนที่ออกตัวนี่อันตรายเนาะถ้ามือโลนอาจมีขาดเป็นบางส่วนโอเคเนาะ ทุกครั้งเวลาที่เข้าไปใกล้ฐานให้พยายามยกขาขึ้นสูงสองข้างเพราะว่ากลัวขาจะกระแทกกับตัวฐานเพราะว่าฐานเรามีฐานต่ำฐานสูงเนาะ ให้ลอยขาไว้เลยกรณีที่เบรกไม่อยู่เอาขาไปยันฐานหรือยันสตาร์ทถ้ายันฐานมันหนักถ้าสตาร์ทไม่เจ็บเนาะ อันตรายต่อกล้องเวลาที่เราฝนตกหยุดใหม่ๆหมอกจะบังหนาเลย ช่วงมีฝนนิดๆมันจะไล่ออกเห็นน้ำตก
อ่ะเดี๋ยวทีมเราขึ้นเลยนะครับ ต่อแถวกันขึ้นเลยนะ
เนี่ยนะครับ
ทั้งน้อง โกโปรพี่ อันนี้แค่ประคองไว้นะถ้าพี่จะเบรกสไลด์มาแล้วกดลงนะ
โอเค อันนี้ซ้อม ครับ ซ้อมมาทุกคน มันไม่อยู่อ่ะ <laughs> มันเบรกไม่อยู่เลย
ยืนขึ้นครับ
อันนี้ซ้อมได้กี่รอบอ่ะ
ถ้าพี่ไม่มั่นใจซ้อมอีกรอบละ
อ๋อจริงๆมั่นใจแหละ ขอบคุณครับ คือสามารถซ้อมได้หลายรอบนะทุกคน
ทิ้งน้ำหนักให้เต็มที่
แต่คือพอฝนมันตกแล้วมันเบรกไม่อยู่เลย ทุกคนอันนี้เราพามาดูแมปนะที่เล่นซิปไลน์นะครับก็ อ้าว
อะไร
มาดูอันนี้ดีกว่า เมื่อกี้อ่านไม่ออกนะทุกคนเดี๋ยวเราดูอันนี้ง่ายกว่านะก็คือ เริ่มจากที่มันแบบเป็นจุดสตาร์ทตรงนี้เนาะ พอเล่นสายที่หนึ่งก็คือเส้นเนี้ยมันจะเป็นเส้นที่เราจะเห็นน้ำตกตาดฟานเลยนะที่เป็นสองสายลงมาเราก็จะไป เล่นไปเรื่อยๆนะทุกคน มันจะมีทางที่ให้เราเดินบนสายสลิง นะตรงนี้เดินสายเสร็จแล้วปุ๊บอะเราก็จะไปขึ้นบันไดพอขึ้นบันไดเสร็จอะ มันก็จะมีสลิงให้เราโหนอีกเส้นหนึ่ง นะ แล้วก็เราจะเดินเท้ามาเขาบอกว่าประมาณ 100 เมตร เสร็จแล้วเราก็จะมาเล่นสายสุดท้ายเพื่อ กลับมายังตรงจุดเริ่มต้นของเรานะ โอเค อันนี้แมปก็จะประมาณเท่านี้ แล้วเดี๋ยวตอนเล่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน
แล้วพี่ยกปิดท้ายเหรอ
มันถึงคิวแล้วนะ
ไอ้ตัวนั้นโอ้ยืนขึ้นก่อนเขาไปไม่ถึง
แล้วก็จะไปแต่งตาม
ตอนนี้วิวมันเป็นแบบนี้นะ มันก็มีหมอกอยู่นะแต่เขาบอกว่าถ้าเกิด เลยม่านหมอกนี้ไปก็จะเห็น เฮ้ยพอมันเห็นโล่งๆอย่างนี้มันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ปล่อยตัวปล่อยใจ
ตอนแรกอันนี้หมอกมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เอา ทุกคน
ไป
ว้าว ทุกคนสูงมาก ทุกคน มันสูงมาก ทุกคนมันสูงมาก ทุกคนมันสูงมาก หมุนแล้วมันหมุนมันหมุนทุกคน สูงมาก เดี๋ยวนะ พื้นที่มันสูงมากเลยอ่ะ
200
200เท่าไหร่257
จะดูวิวสูง
คุยขาสั้น
พร้อม
ไปเส้นที่2นะทุกค ไม่กลับไปแล้ว
ครับเดี๋ยวมาเล่นครับ
อุ้ยตรงขนาดตรงนี้ยังสวยเลยอ่ะ
นี่อยู่เส้นที่สียิ่งสวยครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ขาสั่นอะ
ระวังระวังระวัง
เดี๋ยวอันนี้ไปทางไหนเนี่ย
ทางนี้ยืนรอก่อน
ทุกคนพอผ่านเส้นที่2มาแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเดินผ่านสลิงอันนี้ไปนะ คือมันไปด้วยวิธีอื่นได้ไหมพี่
ได้
จริง ไปได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยว
ที่ยืนนะแต่ว่าไม่มีลวดข้างล่างมีแต่ อันนี้เป็นเหลี่ยม
มันไม่ได้มันสาวไม่ได้
ทิ้งน้ำหนักลงที่เท้าเลยจับประคองไว้เฉย
อ๋อ ทิ้งน้ำหนักลงที่เท้าแล้วเส้นบนประคองไว้
ลงไว้เฉย
แต่ถ้าเราไปลงน้ำหนักเส้นบนน่ะข้างบนมันก็จะแกว่งนะ มันก็จะแกว่งด้านล่างเพราะฉะนั้นเราต้องทิ้งน้ำหนักข้างล่างแล้วก็ ทุกคนมัน ถึงแล้วจะถึงแล้ว มันก้าวไม่ออกแล้ว
ใจเย็น มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
เดี๋ยว พี่เดี๋ยวแป๊บนึง ผ่านจากเดินสลิงมาแล้วนะครับก็ต้องมาขึ้นบันไดต่อนะทุกคนมันจะมีบันไดให้ขึ้นแล้วก็ เดี๋ยวมาเล่น สายที่3นะครับอันนี้ น่ากลัวอยู่ เฮ้ยแล้วบันไดมันก็แกว่งๆหน่อยนะคนมันคือแบบ สวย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  จับอะไรได้
มันมี
อากาศมันเย็น
แต่ครับจะผมก่อน
บันไดกี่ขั้นนะพี่
ไหน
เนี่ย
นี่เหรอ
10ได้ไหม
ไม่ได้นับเลยนะ ใช่ ตรงนี้ปิด ปรับปรุงใหม่ เพราะเป็นลวดมันสุดหล่ออ่ะเยอะแล้ว
เดี๋ยวนะ <laughs> มันเราไม่กล้าปล่อยแล้วเนี่ย
หยอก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  ยังไงเห็นไหมไม่ถึงอ่ะนะ ไม่ต้องจับเลย
ทุกคนไม่จับไปก่อนไง
จับนี่ก่อนก็ได้ ปล่อยเอ้ยจับ
เส้นที่3นะทุกคน
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
นะ
ไปเลย ทุกคน มันสวยมากมันสวยมากแล้วมันก็สูงมากด้วยทุกคน
โอเค
เจ็บ
บอกให้ยกขาพี่ไม่ต้องจับนี่ก็ได้
อ้าวได้ยินว่าเบรกอ่ะ
ไม่บอกว่ายกขายกขา
ก็ยกแล้ว ไม่ยกก่อนเมื่อกี้
ยกอยู่
จริงเหรอแต่กำลังมองวิวอ่ะ กำลังมองวิว
ครับ
อันนี้คือเดินต่อไปเลยใช่ปะ
ครับเดินประมาณ100 โลครับ
โอ้ ผอมเลยเนี่ย
ไม่
คือ เดี๋ยวต้องเดินนะทุกคนอีก ประมาณ100 เมตรซึ่งทางก็จะเป็นแบบนี้เป็นทางเดินขึ้น เพื่อที่จะไปเส้นที่4นะครับ
เอาไม่จับสลิงเลยเหรอ
ก็ไม่เห็นเกี่ยวสลิงให้เลยอ่ะ อ๋อเพราะว่าเส้นสลิงมันมีแค่ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันจะชันเลยทุกคน ก็ คือฝนมันตกนะมันก็จะแบบเละๆเป็นโคลนนิดนึง เดินประมาณ100 เมตรแต่ว่าชันมากนะ คือแบบมันตื่นเต้นอะทุกคน ไป
ไม่พวกเขาตามมาอยู่
ระหว่างทางมีศาลานะทุกคน
ค่ะมาพักผ่อนวิวตรงนี้สวยค่ะ
ศาลาพักอันนี้พักอะไรพักเหนื่อยพักใจพักกาย
มันเหนื่อยไอ้ตรงนี้มันเดินขึ้น
จะบอกว่าที่เสียวสุดคือปีนบันได
ปีนมา
แล้วทีนี้มันรู้สึกมันโคลงเพลงนะมันจึ๊กจึ๊ก
ใช่มันแบบมันแกว่ง
มันไม่ปลอดภัย โอ้ยไม่ไหว
คือตรงนี้นะทุกคนพอ ศาลามันก็จะมีวิวแบบ เหมือนเป็นช่องเขาอยู่เนาะ มันก็จะสวย เป็นช่องเขา
เพื่อนน่ะมันนั่งสาวให้
เป็นช่องเขาแบบนี้นะทุกคน
ไปไหนล่ะ
ก็เดินจากศาลามาก็ ยังต้องเดินขึ้นอยู่นะ
ไปหาเห็ดคือบ่อยากกัน
พักเหนื่อยครับ
อ้าว อ๋อมีแวะอันนี้ก็แล้วก็ไปนู่น
ใช่ครับ มี5 เส้นครับ
5 เส้นอ๋อมีเส้นนี้ด้วย
เส้นนี้แถม
เส้นนี้แถมให้ไง
อ๋อแถม
โปรโมชั่นเส้นนี้แถมใช่ไหม
ใช่ครับเส้นนี้แถม
คือวันนี้เส้นนี้ก่อนนะทุกคนก่อนที่จะไป
โอ้มีโปรโมชั่นแถมด้วย
ปกติเขาจะบอกว่าสี่เส้นนะ
station ฝั่งนู้นนะเขาเลยบอกว่า 4 เส้นคือแถมหนึ่งเส้นเป็น5โอเค staff บอกด้วยนะ
คุ้มค่าเลย
ใจดีอ่ะแถมมันจังหนึ่ง
เออ ทุกคนเส้นแถมนะอันนี้ เส้นแถม
ได้ของแถมแล้วได้ของแถมแล้ว
แล้วก็อันนี้เส้นสุดท้ายเนาะพี่ที่จะไปโอเค
ใช่ครับ เส้นสุดท้าย
ไม่ใช่ฟางใช่ป่ะ
ฟางเส้นสุดท้าย
ฟางเส้นสุดท้าย ไปทุกคนอันนี้เส้นสุดท้ายแล้วครับ ไปเส้นสุดท้ายเส้นที่4แล้ว ทุกคน ทุกคนมันสวยมาก มันสวยมากทุกคน แถมน้ำตกตาดฟานด้วย ทุกคนเห็นน้ำตก
โอเค
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
เบรก
เบรก
ให้รู้ว่าถึงแล้ว
อ๋อ เราที่แล้วบอกยกขาได้ยินเบรกเราที่บอกเบรก
แต่เหมือนกันให้ยกขา
ครับ แล้วข้างบนหน่อยครับ
อันนี้คืออ๋อ ก็ ถึงแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยว ก็เป็นบันไดเดินขึ้นแล้วก็กลับไปจุดเริ่มต้นนะ
ปล่อยมาปล่อยมา
ก็ zipline ทั้งหมด4เส้นแถม1เส้นประมาณ
แถมหนึ่งเส้นครับ
50 เมตร
มีแถมด้วยมีแถมด้วย
นะทุกคนคือ
แต่นิดเดียว
คลิปนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะเพราะว่ามันสวยมากเนาะ